ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันกับเฟยในวันนี้นะคะ วันนี้เฟยจะมาแต่งหน้าให้ทุกคนได้ดูกันห่างหายกันไป300,000ล้านล้านปีนะคะ นานมากๆ โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันเลยค่ะ ไปกันเลย ขั้นตอนแรกในวันนี้นะคะ ขอทาลิปบาล์มกันก่อนเนาะ เพราะว่าปากแห้งมากเลยนะคะ ก็จะใช้เป็น Makeup Revolution ทาลงไปเลยค่ะ หอมแบบคัพเค้กโอ้ยหิวเลย ต่อกันด้วยครีมกันแดดนะคะ วันนี้ใช้เป็น Mistine Aqua Base Sunscreen UV Double Protection บีบมานะคะ ปริมาณเยอะหน่อยเนาะ ก็คือเท่าเหรียญ10 เราก็ปาดลงไปนะคะ แนะนำให้ warm ก่อนแล้วก็ค่อยปาด สำหรับคอนซีลเลอร์นะคะ เฟยใช้ Clear Note Acne Care Solution Concealer นะคะ เบอร์ที่เฟยใช้คือ 101 ตัวนี้หลักๆจริงๆเขาก็จะเน้นปกปิดรอยสิว แต่ว่าเฟยก็เอามาใช้ปกปิดใต้ตาไปด้วยเลย จะใช้คู่กับแปรงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทาลงไป อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ที่เข้มขึ้นมานะคะ ก็คือเบอร์ 102 นั่นเอง เราจะนำมาลงบริเวณรอยสิวของเรานะคะ ต่อด้วยรองพื้นเลยนะคะ วันนี้เฟยใช้ Run Retouch Skin Foundation วันนี้เฟยใช้เป็นเบอร์ 02 นะคะ มาค่ะ เราก็มาลงรองพื้นกันเลยนะคะ ทุกคนบีบมาสัก 1 ปั๊มก่อนแตะไปแบบนี้ แทบลงไปที่ผิวของเรา กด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 ลงไป มาต่อกันด้วยแป้งฝุ่นเลยนะคะ วันนี้ใช้เป็นของ BK Acne Loose Powder ก่อนที่จะเริ่มแต่งตาก็เดี๋ยวจะใช้แป้งฝุ่นเนี่ยนะคะนำมาลงบริเวณใต้ตาไว้ก่อนเนาะ มาแต่งตากันนะคะ วันนี้เฟยจะใช้ 2 palette ด้วยกันนะคะ ก็จะมีเป็น palette ของ Perfect Diary Revolution เราจะใช้เป็นสีนี้นะคะ ทุกคนมาคัดเบ้ากันก่อนเนาะ แล้วก็แตะนะคะ แล้วก็เคาะออก จากนั้นนะคะเราก็จะนำมาคัดเบ้านะคะ สร้างเบ้าตาของเรากัน ฟาดไปเลย จิกเข้าไปอีกนะคะ ด้วยสีเข้มก็คือสีนี้เลย สีนี้จะลงแค่ตรงช่วงบริเวณหางตาเท่านั้นนะคะ ก็จะลงหางตาให้มันแบบยกสูงขึ้นหน่อยนะ ตอนนี้ก็คือหน้าแบบซูเปอร์โมเดลไหมคะทุกคน เราจะใช้สีน้ำตาลนี้นะคะ กับแปรงที่เล็กขึ้นมาหน่อย เริ่มกันด้วยสีฟ้ามาลงบริเวณกลางเปลือกตาของเรา ไม่ต้องห่วงตรงสีน้ำตาลนะ ถ้าเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันหายมันจางเราก็ค่อยเพิ่มทีหลังนะคะ ตอนนี้คือเน้นสีฟ้า เติมสีที่แบบออกน้ำเงินน้ำเงินเข้าไปนะคะ ก็คือสีนี้ กลับมาที่สีฟ้านะคะ แตะสลับกันไปมา แตะเป็นสีฟ้านะคะ อันนี้คือมันจะเป็น glitter ที่ออกแบบฟ้าๆนะทุกคน เติมลงไปตรงบริเวณที่เราลงสีฟ้า ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการปัดแป้งออกนะคะ แล้วก็มาแต่งบริเวณใต้ตาของเรากันนะ เราจะเริ่มกันด้วยสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลอันแรกเลยที่เราลงนะคะ ก็คือน้ำตาลนี้ และตามด้วยสีน้ำเงินสีนี้เลยค่ะ กลางๆตรงนี้นะคะนี่ สเต็ปเดิมเลยก็จะใช้สีฟ้านี้ และสีต่อมานะคะก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เฟซจะลงเป็นสีทองนี่เลยค่ะ เราก็จะลงไปที่บริเวณตา เราก็จะใช้อายไลเนอร์นะคะ นี่จะเป็นอายไลเนอร์แบบ pencil ใช้เป็นสีดำนะคะ ทุกคนเราจะมาเขียนขอบตากันนะคะเฟซจะเริ่มจากขอบตาล่างก่อนนะ วันนี้เราจะเขียนขอบตาล่างด้วยเพิ่มความคม เพิ่มความเข้มเข้าไป หน้าดูไม่ได้แล้วหน้าแบบ หลังจากที่เราเขียนอายไลเนอร์แบบ pencil ไปแล้วนะคะเฟยก็จะมาดัดขนตาก่อนนะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าจากนั้นก็เดี๋ยวจะมาเติมหางตานะคะด้วยอายไลเนอร์ที่ดัดขนตานะคะ ใช้เป็นของบอกต่อ Revolution นะคะ รุ่นนี้เลย คือปัดให้มันแบบเป็นฐานแค่นั้นแหละนะ ไม่ได้แบบว่าต้องเน้นอะไรมาก มาติดขนตาปลอมกันเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเฟยจะใช้เป็นขนตาแม่เหล็กนะคะ แล้วก็อายไลเนอร์แม่เหล็กนะคะ ของ Aita Lashes เบอร์ที่เฟยใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือเต่าเต้ย เขียนอายไลเนอร์กันแล้วนะคะ เราก็มาติดขนตากันเลยดีกว่านะคะ ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่ได้ติดขนตาเบอร์ใหญ่ๆแบบนี้มานานแล้วนะคะ ก็จะใช้เป็นนี่เลยนะคะ ก็คือวางไปตามเส้นอายไลเนอร์ของเราเลยนะคะโอเคค่ะทุกคนตาก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเรามาเขียนคิ้วกันดีกว่า ตอนนี้คือหน้าดูแบบยังโล้นๆอยู่เนาะ เพราะว่าไม่มีคิ้วนะคะ เดี๋ยวเราไปแต่งคิ้วไปเขียนคิ้วกันนะคะ ดินสอเขียนคิ้วของ Coslook นะคะ และเฟยก็จะขอไล่ดั้งไปด้วยเลยนะคะ ด้วยสีนี้ คิ้วเนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ เดี๋ยวเฟยจะเก็บขอบคิ้วเล็กน้อยนะคะ ใช้อันนี้เป็นของ Maybelline นะคะ แล้วก็มันค่อนข้างแห้งแล้วนะ นำมาปัดนะคะ ตรงโคนคิ้วของเรา สำหรับ contour วันนี้ใช้เป็นของ Peripera Ink V Shading เบอร์ 1 นะคะ Almond Brown เน้นสีเข้มๆนี้ก็จะเฉดมานะคะ ประมาณนี้เลย Brush on นะคะ วันนี้ใช้เป็นของ For You Too เบอร์ที่เฟยใช้ก็คือเบอร์ M57 สีเขาแน่นมากนะ ต้องแบบขอออกนิดนึง เป็นอีกสีหนึ่งก็คือเบอร์ M51 เก็บรายละเอียดกันนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปลงไฮไลท์ก็จะใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ นี่เป็นของแบรนด์ฝนทิพย์ ในส่วนของไฮไลท์นะคะ ใช้เป็นของ Revolution นะคะแล้วก็จะแตะไฮไลท์นะคะ ที่เป็นสีออกแบบว่าเหลือบๆทองๆ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะมาทาลิปสติกกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเฟยจะขอซับนะคะลิปบาล์มที่เราลงไว้ตอนแรกเนาะด้วยทิชชู่นะคะสำหรับลิปวันนี้เฟยจะใช้ 2 ตัวด้วยกันนะคะ เริ่มแรกเราจะใช้เป็นลิปของ เวอร์88 นะคะ อันนี้เป็นสี Indian Rose ซึ่งเฟยจะเขียนให้ขอบปากมันแบบว่าใหญ่ๆหน่อยนะทุกคน กิโกะมิลาโน่นะคะ ตัวนี้เลยนี่เป็นเบอร์ 103 ก็ประมาณนี้ แต่เฟยคิดว่าเฟยน่าจะเพิ่ม gloss หน่อยเนาะ ก็เดี๋ยวจะใช้ลิปกลอสของเขาเพิ่มความแบบ ปากจูๆไปอีกนะคะ ก็เดี๋ยวเฟยขอตัวไปทำผมก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ และนี่ก็คือ Finish Look ในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบ ก็ถ้าใครนะคะที่ชอบ Howto Look นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฟยด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย